สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลูกผักบุ้งในน้ำนะครับหรือผักบุ้งไฮโดรโปนิกนะครับ โดยปลูกใน กระบะ เพาะแบบนี้นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ดินนะครับ เราเพาะโดยการใช้ เป็นหินภูเขาไฟนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นตัวให้เขาจับให้รากเขาจับยึดนะครับ แล้วก็ให้รากเขา ลงไปข้างล่างไป อยู่ในน้ำปุ๋ยไฮโดรโปนิกนะครับ ตัวหินภูเขาไฟนะครับ มันจะเป็นแบบ แห้งพอเวลาแห้งมันจะเป็นผงๆแบบนี้นะครับ เราก็เอาใส่ ไอ้กระบะปลูกของเรานะครับ โดยที่นะครับให้ พอดีกับขอบด้านล่างนะครับ ก็โดยประมาณ 5 ตะกร้านะครับ ก็จะประมาณนี้สังเกตไหมครับเห็นไหมครับ ผงเล็กๆ มันจะร่วงลงไปด้านล่าง นะครับ 5 ตะกร้า แล้วก็อีก1ตะกร้าอันเนี้ยเอาไว้สำหรับกลบตัวเม็ดผักบุ้งนะครับ ก็ทั้งหมด 6 ตะกร้านะครับ ก็ ตัวดินภูเขาไฟที่เราตักมานะครับ ก็มาทำการล้างน้ำนะครับ ให้ตัว เศษผงเศษที่มันปนๆนะครับ มันไหลออกไปนะครับ แบบนี้แล้วก็ตัวที่เป็นเม็ดเล็กๆ ให้มันหลุดล่อนออกจากตะกร้า ตัวกระบะเพาะไปด้วยนะครับ ล้างไปเรื่อยๆ จนให้น้ำสะอาดนะครับ เพื่อไม่ให้ไปผสมกับตัวน้ำปุ๋ยไฮโดรนะครับ ก็อันนี้เป็นตัว ให้รากผักบุ้งเขาจับยึดนะครับ เราก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เราจะปลูกแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับ ก็อันนี้คือเม็ดผักบุ้งนะครับ ที่เป็นซองๆนะครับ ซองละ10 บาท แบบนี้นะครับ1ซอง จะเพาะได้2กระบะนะครับ โดยประมาณหรือ3นะครับ2 ถึง 3กระบะนะครับ อันนี้1ซองก็แบ่งครึ่งนะครับ อันนี้ผมจะแบ่งครึ่ง ถ้าแบ่งครึ่งนี่คือก็จะค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะครับ ต้นจะ เรียวๆนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เหลืออีก ประมาณอีกครึ่งซองนะครับ ประมาณนี้เอาไว้เพาะอีก1กระบะต่อไปนะครับ ก็ทำการโรยเลยครับ ไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องอะไรนะครับ โรยเลยนะครับ ให้ทั่วๆนะครับ ให้ระยะเท่าๆกัน พอๆระยะกระจัดกระจาย พอๆเท่าๆกันนะครับ ให้มันสม่ำเสมอนะครับ อันนี้ดูแล้วน่าจะหนาเกินไปนะครับ ก็เก็บนะครับส่วนที่เหลือ หินภูเขาไฟส่วนที่ เหลืออีก1ตะกร้านะครับ ก็มาโรยกลบ ตัว เม็ดผักบุ้งของเรานะครับ เพื่อให้เขามีความชื้นนะครับสูงๆก็เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ เก็บ ให้ทั่วนะครับเกลี่ยเฉลี่ยให้ทั่ว มาถึงตัวที่ใส่น้ำอันนี้จะเป็นลังโฟมนะครับ อันนี้ขนาดเป็นโฟมขนาดเป็น10กิโลนะครับ ที่เขาเรียกน้ำหนักทั่วไปนะครับเป็นลังโฟมประมาณ10กิโลนะครับมันจะจุน้ำประมาณ20ลิตรนะครับอันนี้เป็นถุงดำนะครับหรือถุงขยะนะครับจะให้ดีก่อนที่เราจะมาวางเนี่ยครับก็คือมาจุ่มน้ำนะครับอันนี้ตัด แบะออกนะครับ จุ่มน้ำให้เปียกนะครับแล้วพอมาวางในลังโฟมเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะแนบติด กับตัวลังโฟมมันจะไม่ร่วงลงมานะครับตัวนี้เป็นตัวกันเพื่อไม่ให้น้ำปุ๋ยเราซึมออกมาหาลังโฟมนะครับ ฉะนั้นลังโฟมที่มีรูทะลุก็ใช้ได้นะครับ เราก็เติมน้ำไปครึ่ง ลังโฟมนะครับก็โดยประมาณก็10ลิตรนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ให้ครึ่งลังโฟมนะครับ ทีนี้ เราก็ใช้ปุ๋ย ไฮโดรโปนิกนะครับอันนี้ชนิด A นะครับใส่ลงไปก่อน อัตราส่วนเนี่ยอันนี้ เราตั้งแต่เริ่มเพาะเลยเราจะใช้3 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ3 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ในช่วงที่ปลูกตอนแรกนะครับ ก็10ลิตรก็30 cc นะครับ1ถ้วยนี้นะครับ1ถ้วยตวงนี้นะครับ เอาชนิด A ลงไปก่อนเมื่อเติมลงไปในน้ำเสร็จเราก็ต้องคนให้ทั่วนะครับ คนคนคนให้ทั่วเลยนะครับเราถึงจะเติมชนิด B ลงไปนะครับ ปุ๋ยชนิด B นะครับปุ๋ยไฮโดรชนิด B นะครับ ก่อนเติมก็ต้องเขย่า ขวดก่อนนะครับแล้วก็เติม ก็3 cc ต่อน้ำ1ลิตรเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับชนิด A นะครับ ก็เติมลงไปแล้วเราก็คนให้ทั่วเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาตัวกระบะที่เราใส่เม็ดผักบุ้งมาแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ทำการปิดเอากระมังสีดำนะครับกระบะสีดำแบบนี้นะครับปิดครอบคุมความชื้นไว้ก่อนนะครับโดยประมาณ3วันนะครับ ให้เม็ดเขางอกดีนะครับ หลังจาก3วันนะครับเรามาเปิดดูได้ อันนี้ผมมาเปิดช่วงกลางคืนหลังเลิกงานนะครับ เราแนะนำให้เปิดช่วงเย็นนะครับ ผัก จะได้ไม่ช็อกแดดนะครับ3วันเริ่มงอกนะครับและต้นเริ่มยาวนะครับเพราะว่า ตัว กระมังด้านบนก็เป็นสีดำนะครับเขาก็ยืดหาแสงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้อันนี้เราก็เปิดเลยนะครับ ให้เขาได้แสงเลยนะครับ ครับ จะไม่มีสีเขียวจะออกเป็นเหลืองๆนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในสภาพไม่มีแสงนะครับ ก็เริ่มงอกมาแล้วนะครับเริ่มงอกออกมาเยอะแล้วนะครับ ด้านล่าง นะครับน้ำก็ยังไม่ยุบนะครับเพราะยังไม่มีตัวรากไปดูดน้ำขึ้นมาใช้งานนะครับ แล้วก็ยังไม่มีรากลงไปนะครับ หลังจาก เปิดออกมานะครับเพาะได้7วัน นะครับเริ่มเป็นใบเขียวๆแบบนี้แล้ว นะครับ ทีนี้ดูด้านล่าง รากก็เริ่ม ทะลุลงไปแล้วไหมครับ เริ่มลงไปหาน้ำปุ๋ยที่เราเทใส่ไว้นะครับประมาณแบบนี้ นะครับทีนี้เขาก็เริ่มกินปุ๋ยกินน้ำด้านล่างแล้วนะครับทีนี้เขาจะเริ่มมีกินธาตุอาหารได้แล้วเขาจะเริ่มโตแล้วนะครับ ทีนี้เราก็คอยเติมน้ำนะครับเมื่อน้ำเขายุบทีนี้เขามีรากลงไปด้านล่างแล้วนะครับ หลังจากนั้น14 วันนะครับเห็นไหมครับเริ่มโตแล้ว เริ่มจะกินได้แล้วนะครับนะครับ อันนี้ แนะนำเวลาเราเติมถ้าน้ำแห้งนะครับเติมปุ๋ยไฮโดรโปนิกเข้าไปนะครับอันนี้ให้เติม5 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ ในการเติม ที่น้ำมันยุบนะครับเพราะรากเห็นไหมครับรากเต็มเลยเขาลงไปดูดน้ำด้านล่างได้นะครับน้ำก็จะเริ่มยุบนะครับเราก็ยกดูถ้าเขาเริ่มแห้ง เราก็เติมลงไปนะครับ นี่นะครับรากขาวสวยเลย หลังจากนั้น21 วันนะครับเห็นไหมครับ เริ่มจะทานได้แล้วนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับ ช่วงนี้แดดแรงหน่อยก็ต้นจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับแล้วผมตั้งไว้ค่อนข้างที่จะ โดนแดดจัดเต็มที่นะครับ โอเค ทีนี้21 วันแล้วด้านล่างนะครับรากเต็มเลย ทีนี้เราจะเริ่มทำการ ล้างปุ๋ยนะครับโดยการเติมน้ำเปล่าเข้าไปแทนนะครับเพื่ออีก1สัปดาห์เราจะตัดไปรับประทานนะครับก็เพื่อให้เขาคายตัวปุ๋ย ที่อยู่ในน้ำให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ โดยการที่เรา เติมน้ำเปล่าแทนเข้าไป ในน้ำปุ๋ยนะครับ สังเกตต้นเริ่มยาวแล้วนะครับเต็มแล้วนะครับอันนี้อยู่ในแดดที่ค่อนข้างที่จะจัดนะครับแดดร้อนด้วยนะครับนี่เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยนะครับ ให้ท่วมขึ้นมาถึง ตัวตะกร้าด้านบนเลยนะครับ โอเค หลังจากนี้อีก1อาทิตย์เราก็ตัดไปทานได้แล้วนะครับ การปลูกผักบุ้งในน้ำนะครับในผักบุ้งไฮโดรก็ประมาณนี้นะครับ เอาไปลองทำกันดูได้นะครับเอาไว้สำหรับ ทำผักไว้กินเองนะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับลองไปทำกันดูได้นะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม